กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเอฟซีทุกๆ ท่าน พบพ้อกับช่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็ยังอยู่เฮือนย่าเนาะ เฮือนลุง อาการของยายก็เมื่อคืนน่ะก็ลุกมันถ่ายหนักสองสามเทื่อ บ่ลุงถ่ายหนักจักเทื่อคืน
สอง
เออ สอง
ถ่ายหัวกักนะครับ
หัวกักๆ อีก ลูกชายหล่าเพิ่นหัวกักๆ <laughs> อันแรกจะให้ซื้ออันแบบผ้าเย็นมานำ สมัครน้ำมาดิ ลูกชายกกเพิ่นพี่น้องเอ้ย สองคนนี่แหละเผาอยู่เบิดคืนพี่น้อง ลูกชายหล่าน่ะบ่อยากเมี้ยนฮอดขี้พุ้นเลย <laughs> หัวกักๆ ลูกชายกกนั่นแหละเมี้ยน อาการของยายก็ยังทรุดลงแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายหนักก็เท่าใดรอบ โอ้ย บ่ไหว บ่ไหว ใส่รองปลดเกิบ อาการของยายก็ทรุดลงแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวน้ำก็บ่ค่อยกิน กินน้ำก็สมัครก็ฮากออก อาเจียนออกเนาะ จักสิเฮ็ดแนวใดป้าลุงเอ้ย ได้แต่เบิ่งกันอยู่แนวนี้
เอาผ้าบ่
ผ้าบ่ ได้แล้ว ได้เอาผ้านั่นแหละ โอ้ย อาเจียนออกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กินน้ำลงไปก็อาเจียนออก จักสิเฮ็ดแนวใดแล้ว เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย เช็ดนะแล้ว โอ้ย เจ็บ แข้วก็เจ็บ เจ็บไปจน ฮะ โอ้ย อีตนยายเด้พี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใดเด้ ลูบหลังให้ยายพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดแนวใดแหละ ทรมานอะลีได้แบบนี้นะ แบบมันบ่ออกอะเด้ แบบอยากฮากเลย เออ แบบอยากฮากแล้วฮากบ่ออกนั่น
ออกเป็นตอนเป็นตอนเลย
มีแต่ตอนเลือดนะ
ดำ
เลือด
เอ้า
เลือดมันค้างใน
คล้ายๆ แบบเลือดมันคั่งนะ
เออ
ออกมาเป็นตอนเป็นตอน
โอ้ย ใจอีตนยายพี่น้องเอ้ย
ลำบาก
ลำบากอะลี โอ้ย ทรมานพี่น้องเอ้ย ทรมานแฮงพี่น้อง เนาะ บ่ได้เคี้ยวหลายเดือนแล้วได๋ โอ้ย พี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใดแหละ อยากฮากไปว่าอยากอาเจียนก็อาเจียนบ่ออก เอาบ่ออกเลย จักสิว่าแนวใดโลด อีตนเพิ่นได้แต่อีตนสงสารเพิ่นเนาะ จักแม่นพยาธิหยังโรคปีศาจ คือมากระดักกระดอแท้
เป็นยามหนาวเนาะ กินทรมาน
เป็นยามหนาว ทรมานและเป็นยามหนาวเนาะ แม่น้องแก้มบุ๋มก็สั่นสะอาดใหม่พี่น้องเอ้ย ผาตั้งปูนน่ะเป็นเหื่อเบิด เพราะว่ามันสุ่มกับปูน ต้นใหญ่เลย โอ้ย
ลำบาก
ลำบากอีหลีหยังวะ
แต่เรายังฮาก แต่มันฮากบ่ได้ มันมีในลำคอแหละ ลำคอเราน่ะ มันอักเสบ
อักเสบแล้ว
มันอักเสบ แต่ว่ามันจะคือมันค้างอยู่ในนี่ ออกได้
มันอักเสบในคอหั่นแหละเนาะ คอกับหูมันก็สายเดียวกันหั่นแหละเนาะ
เอ้ย ตลอดเรียก
มาเด้อลูก มาเด้อ สบายดีป่ะลุง มาไว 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 มาเถอะ
ผมมันยิกแบบพ่อ
เออ อีหล่ามายังไอ้นี่ พูน พูน
ยิกแบบพ่อ
พูน กิ๊กกิ๊ก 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 ซาบู นานนาน
ป่าลุง
เอาสารมา
อันเนี้ย
พูดเพิ่นนั่ง
บ่ จังหน่อยเราก็ผู้เดียวเรานี่ก็อย่าแล้ว บ่นั่งก็ได้ แล้วผู้ไปนั่งผู้ ผาตั้งหั้นดิ
บ่ บ่
นั่งได้ ได้ เออ
ดีน้อยยังไปเอา
สำลีเบิดเนี่ยว่า ให้พ่อน้องแก้มบุ๋มไปซื้อ เออ
เอาผ้านี่มา
ผ้าเย็น
เออ เสร็จโลด
อันนี้ซักได้ ซัก
โอ้ย พี่น้องเอ้ย มีแต่เลือด พี่น้องเอ้ย
เอาผ้าปิดปากมา
จักเสร็จได้แหละ อ่ะ เสร็จโลด สิสุบๆ น้ำหน่อยหนึ่งบ่ สุบบ่
ให้มันนุ่ม
เงี่ยงขวมเด้อ แล้วแต่เบิ่งกันนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
สำลีน่ะ เจ้าซื้อมาละลายลงมาเวลา
หากะเบิดนี่แหละ เพราะว่าเราถ่ายหนักดู หากะนี่แหละ
ล้างปากบ่
ม่วนปากบ่แม่
บ้วนโลด
ม่วนเนาะ
บ้วนมันจะอันนั้น มันจะ มันบ่ข้ามมันคอเรา ถ้าบ้วนใส่โถโลด
ม้วนแล้วถ่มใส่โถโลด
บ้วนสองสามเทื่อ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลำบากลำบนอีหลีโล พยาธิสาง กินข้าวก็กินบ่ได้ น้ำฮ้อนได้แม่เอ้ย มีเลือดออกมานำได้ ม่วนออก
ในราคาออกมา ราคาในปาก ล้างอีก
ล้างอีก เออ
ม้วนเลยเลย
ม้วนโลด โอ้ย ทรมานอะไร นมก็กินกะกล่องเล็กแต่ซอยน้อยๆ นี่ก็บ่ได้
ยังบ่หลายเนาะ ยังบ่หลาย เพราะในมื้อวานนี่ออกหลาย มื้อวาน
เป็นแถงเป็นแถงออกบ่
อันนี้ก้อย
แปลว่ามันอันนั้นแหละ
เลือดดำๆ มัน
มันคา
แม่น แม่น
มันกระตุ้น
แม่น
แบบ
กระตุ้นในคอ
เฮาคิดว่ามันแตก มันแตกแล้วมันปล่อยออกมาเนี่ย มันเป็นก้อน มันแบบเฮาบ่ได้ขัง
บ่ได้ มันคาอยู่ในบ้องคอเขา อันนั้นเลยเราจะว่าบ่หอม
แม่น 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 แม่น
กับเราหายใจ เฮาสังเกต เวลาเราหายใจ
หายใจยากเนาะ
คือ แต่บัดนี้บ่ได้ดัง
โอ้
แต่ก่อนน่ะเสียงดัง
คันเราขักออกดู
เออ
เวลาเราอันนั้นน่ะ มึงให้เราบ้วนปาก
แต่ก่อนน่ะ
โลด
คือคนกลนนี่
แบบนั้นแล้ว แบบนั้นแล้ว ตอนนั้น ตอนลุงยังบ่ได้มานั่น จนนอนเทิงเอาแบบนั้น หายใจบ่ได้นี่
แต่ว่ามัน
แต่เดี๋ยวนี้เรา
มันอัดอัดลำคอ
เออ
แต่เดี๋ยวนี้เราหายใจบ่ดัง
เลือดมันกระตุ้น ให้เรากินน้ำร้อน
กินน้ำอุ่นตลอด
กินน้ำอุ่นตลอดได้ แล้วบัดซุมเฮาบ่ได้ให้กินน้ำเย็นดอก
ข้าวกับข้าวฮ้อน น้ำกับน้ำฮ้อน
กิ๊กๆ อย่ามาเสาะกี้ผู้เอาไปผู้
นะ ให้เพิ่นเป่าว่านี่ เพิ่นเติบครึ่งชั่วโมงบ่
หมอสิได้
ถ้าโทรไปอยู่ไทย
อยู่ไทย เป่าทางโทรศัพท์
บัดนี้ก็เลือดก็แตกออก ขี้พร้อมบัด
ลางเทื่อพยาธิ ลางเทื่อไหลสุก
พยาธิเราถือ
สุกออกเนาะ
ก็ ผมหยิกคือ
ถอนแข้ว
หยิกแบบพ่อ
บ่เจ็บนะ มันเส้นประสาทมันเจ็บเบิดหั่นแหละเนาะ
เออ
แข้วมันก็เจ็บ
มันเครื่องเบิด
แม่น
คันเฮาเจ็บเป็นเอ็นอุ่น
ในดังในหูบ่ออกดอก ออกแต่ปากนั่นแหล้ว
ดังน่ะออกก็บ่หลายดอก เฮาเห็นอยู่หน่อยหนึ่ง
มันออกดัง เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยออก
ซาบู
ถ้ากลางเว็นนั่น ลิ้นอยู่ได้ นำหลานก็ลิ้นนั่นเถอะ หยอกหลาน
สอนให้หนังสือหลานหมดแล้ว คันแก้มเก่งมาน่ะ เดี๋ยวนี้เราบ่อันนั้นแล้ว
เออ
เราลุกนั่งได้ตอนนั้นนะ ตอนนี้เราลุกนั่งบ่ได้ ลุกนั่งบ่ได้คือเก่าแล้ว เพราะว่าข้าว
น้ำบ่
ลาวก็บ่กินเด้
มันก็บ่มีอาการ
โทพุทธายะเรา ลุก
ลุกบ่แม่ เบิ่งดู แม่ใหญ่ว่าหยัง หยังก่อนแม่
ดึงแข้งขึ้นมา
เออ เอาดึงแข้งขึ้น โอ้ย ยุอันโจมลาวเนี่ยนะ ยับขึ้นอีกฮะว่า มันวิดแล้วนี่ โจมยับขึ้นอีก
โจมแล้ว โจมแล้วก็ตูดลงมา
คันลาวจะเทิงก็เอาคือเสื่อมาให้ลาวเทิง
เอาหมอนฮองอยู่บ่
เลย อย่า ไปนอกไป
เออ หยังบ่ได้อยู่ คันยายอยู่นะ ทำคนที่คุก คันยายอันนั้นน่ะ
อีหล่ากินหยังคือเตอปากแห้งแท้เหรอ ฮะ เบิ่ง กินหยังน่ะ
ม่อนมาแล้ว
พูด
ม่อนอยู่ไหน ม่อนอยู่ไหน
พูด เอาไป ย่างสะอะไรลูก ไวๆ
โอ้ มันคดบ่ได้แล้ว กินได้อยู่นี่
หานะ หานะ เก็บเอานะ
ดูดนันยาทาน้ำขาว อู้ อู้อยู่ นอนเอดทึม ราคากันเลยปะล่ะ เปลี่ยนบ่ เปลี่ยนเงี่ยงใหม่บ่ นี่เอาตัวนี้อะ เปลี่ยนโลด ถ้ามันเต็มก็ออกมา น้อง คลิปนี้ก็สิลำลาพาจากไปแล้วพี่น้อง ไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มนี่เด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมต่อไป สบายดี